อาหารเมืองจานแรกที่จะทำกันนะคะ ก็คือแกงขนุนหรือว่าแกงบะหนุนค่ะ เครื่องนั้นก็จะมีมะเขือเทศ ผักชีใบเลื่อย ชะอม หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง กระชาย เมล็ดผักชี ข่าตะไคร้ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีเกลือปลาร้าและก็กะปิค่ะ ส่วนขนุนที่จะใช้ในการทำแกงเราจะเลือกใช้เป็นขนุนสด เพื่อให้ได้รสชาติหวานของขนุนในน้ำแกงด้วยนะคะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นั้นเราจะใส่เป็นซี่โครงหมูค่ะ
เอาตะไคร้กับข่าลงไปเออก็เกลือนี่หว่า
เกลือนิดหน่อย เกลือ อ๋อ ลูกผักชี ลูกผักชีมาเดี๋ยว
ลูกผักชีคืออันนี้จ้า
เอาพริกมาเลยมา เอาพริกเอาพริกลงเลย
พริก อะไรจ๊ะ
เอาหอมกระเทียมใส่เลยนะ
หอมกระเทียม
มันจะได้
ใส่กะปินะคะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ เดี๋ยวเราใส่
เอากระดูก ใส่
ตัวกระดูกเข้าไปก่อนเนาะ ส่วนใหญ่นิยมแกงกับหมูมากกว่าใช่ไหมคะแม่
ใส่ บางคนเขาก็ใส่ปลา ปลาย่างปลาทู
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แกงกับปลาก็ได้เหมือนกัน
ได้
มะเขือเทศ
แต่ เขือเทศ
มะเขือเทศนี่ก็ผ่าครึ่งเนาะ มะเขือเทศนี่ก็คืออยากให้มันออกรสเปรี้ยวด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
อาใช่ มีรสเปรี้ยว
แล้วเขาใส่พวกมะขามเปียกใส่อะไรไหมแม่
ไม่ใส่ใส่
เหรอ
เออ ใส่มะเขือเทศนี่ก็ใช้ได้แล้ว
ก็คือเอาความเปรี้ยวจากเนี่ยแหละมะเขือส้มนี่แหละเนาะ
จริง ๆแล้วเออ จริงแล้วเขาก็เอามาโขลกกับน้ำพริกนี่แหละ
ในตัวเครื่องแกงของแกงขนุนนะคะเราจะใส่เป็นตัวปลาร้าด้วย
แกงแกงขนุน ปลาร้าสับ
แต่เป็นปลาร้าเนื้อเนาะ เป็นเนื้อปลาร้า มะเขือเทศคือเราไม่ได้ใส่เป็นชิ้นๆในหม้อ แต่ว่าเราเอาลงไปตำเลยเหรอคะ
ไม่เอาเอาโขลกเลย แล้วเราเป็นน้ำแกงนี่แล้วก็ใส่
อืม ใส่กระชายนะคะ
ใส่กระชาย
ตอนนี้น้ำแกงเราเดือดแล้ว เราใส่ตัวนี้ได้เลยไหมแม่
ได้เลย
ใส่ตัวพริกแกงนะคะ ตอนนี้เราใส่พริกแกงไปแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวเนื้อขนุนลงไป ใส่น้ำปลาร้านะคะ สองอย่างสุดท้ายที่เราจะใส่ในแกงขนุนหรือว่าแกงบะหนุนนะคะ ก็คือตัวหอมป้อมดอย
หอมป้อมดอย
ใช่ไหมป้อมดอย ป้อมหรือปั้มนะ
ใช่ หอมป้อม
หอมป้อมดอยหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ
มัน
แล้วก็ชะอม ชะอมเรียกอะไรคะภาษาเหนือ
ก็ชะอมนั่นแหละ
ก็ชะอมเนี่ยแหละ
อ๋อผักหละ เขาเรียกผักหละ <chuckles>
ผักละ หอมป้อมดอยกับผักละ
ผักหละ
นั่นก็คือผักชีใบเลื่อย แล้วก็ชะอมนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ แกงบะหนุนของเรา
อีกหนึ่งอาหารเหนือจากขนุนที่เราจะทำกันก็คือตำขนุนค่ะ ซึ่งแม่สุนีนั้นจะเป็นคนทำให้ชิมค่ะ
ตำบะหนุนเนี่ยพริกแกงหรือว่าตัวเครื่องที่ใช้นี่ก็คล้ายๆกันกับแกงถูกไหมแม่
คล้ายกับแกงค่ะ ค่ะ
มีมีอะไรที่ต่างกันคือไม่ใส่เป็นผักชีเนี่ยไม่ใส่แน่นอนใช่ไหม
ไม่ใส่ ตะไคร้ไม่ใส่
ตะไคร้ก็ไม่ใส่นอกนั้นก็เหมือนกันก็คือหอมกระเทียมกระชายพริกแล้วก็ขนุนนะคะ
เหมือนกัน
จะใช้เป็นขนุนที่ที่ต้มแล้วเนาะ
ขนุนแก่ที่ต้ม
ต้มมาแล้วอืมโอเคมาเดี๋ยวเราตำเครื่องก่อนเนาะตัวขนุนต้มนะคะ จะสังเกตว่าเขาจะใช้ทั้งลูกเนี่ยหั่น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 แบบติดเปลือกไปเลยแล้วก็ต้ม ซึ่งอันนี้เวลาเราทำเอ่อเวลาเราจะเอามากินก็คือเลาะเลาะเปลือกออกเนาะแม่เนาะใช่ไหมคะ
จ้ะเลาะเปียกออก
นี่ได้เลย มันจะนิ่มไปหมดเลยค่ะ แกนกลางเขาก็ไม่ค่อยกินกันใช่ไหมคะเพราะอะไรแม่มันแข็งเหรอคะหรือมันแบบฝาด
แกนกลางไม่ แกนมันฝาด
แล้วก็
หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย
อย่างนี้ ขนมต้มนี่ก็คือลงไปตำในครกเลยเนาะ
จ้ะตำในครกเลย
ครกเราเล็กไปไหมคะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนครกแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือล้นหลามมาก โอเค อ่ะ คราวนี้ก็คลุกให้สะใจเลยฮะ
อีกหนึ่งอย่างที่จะใส่ในตำขนุนนะคะ ก็คือหอมเจียวกับพริกทอดค่ะ ซึ่งระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวโนจะเจียวหอมแล้วก็ทอดพริก เอาไว้สำหรับโรยหน้าตำขนุนค่ะ ส่วนแม่สุนีนั้นจะเริ่มปรุงรสในตำขนุนแล้วนะคะ ก็คือจะใส่กะปิปลาร้าแล้วก็มะเขือเทศ ซึ่งชาวบ้านจะเรียกกันว่ามะเขือส้ม มะเขือเทศนั้นจะช่วยให้ออกรสเปรี้ยวด้วยค่ะ หลังจากที่เจียวหอมทอดพริกเอาไว้แล้วนะคะ เราจะนำตำขนุนที่แม่ตำเอาไว้มาผัดให้เครื่องปรุงต่างๆนั้นสุกและหอมค่ะ
ต้องผัดนานแค่ไหนคะแม่หรือว่าแบบให้แห้งๆหน่อยหรือว่ายังไง
ไม่ต้องแห้งก็ได้
ไม่ต้อง
ผัดให้มันหอม
เขาผัดเพื่ออะไรคะจริงๆแล้วอ่ะ
ใส่ปลาร้าใส่อะไรให้มันสุก เมื่อกี้ใส่เราใส่ปลาร้าดิบเนาะ
อืม
อืม
อันนี้ก็ผัดให้มันสุก
จ้ะให้มันสุกให้เครื่องมันสุกด้วย
ให้เครื่องมันสุกด้วยเนาะ เติมเลยไหมคะ
ไม่ต้องละ
ไม่ต้องแล้วเนาะแม่จ๋าและอันนี้เราเอามาทำอะไรคะเนี่ย
เขาเอาเก็บ เอาแก้ม เอากลับ
อ๋อมากินคู่กันนี่ยกพวงมาเลยนะคะอันนี้
กินคู่กัน <laughs>
เหมามาเลยเหมาพวง
สังเกตว่าทั้งแกงขนุนและตำขนุนนั้นจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ รสเปรี้ยวนั้นก็จะได้จากมะเขือเทศ รสเค็มก็จะมาจากกะปิและปลาร้า โดยเฉพาะปลาร้ากับขนุนนั้นแม่บอกว่าเป็นอะไรที่เข้ากันแล้วก็ขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ
แกงขนุนตำขนุนนี่มันชอบปลาร้า
มันจะแบบเข้ากันเลย
ใช่ ต้องใส่ปลาร้าเยอะๆ ถ้าบ้านอันนี้เขาบอกว่า ถ้าแกงขนุนมันจะเปียงฮะ
เปียงฮะแปลว่าอะไรคะ
อืม คือมันจะใส่ปลาร้าเยอะอะ
ฮะคือปลาร้าเหรอเปียงเปียงแปลว่าอะไรคะเปียง
ใช่ เปียงคือมันใช้เยอะอะ
อ๋อเปียงฮะก็คือปลาร้านี่ต้องหนักหน่อย
จ้ะ เออแกง เออ หนักปลาร้า
อ่า
แกงขนุนบ้านหาก็บอกเปียงฮะ อ่า <chuckles>
<laughs> มาได้แล้วเนาะคะเนาะ
ได้แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราตักใส่จานแล้วก็เดี๋ยวเราจะโรยผักที่แม่ซอยเอาไว้เนาะแล้วก็ตัวพวกหอมเจียวกับพริก
โรยผักแล้วก็โรย จะแต่ง
นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะทั้งสองจานอร่อยจากขนุนอ่อนของเราก็คือตำบะหนุนกับแกงบะหนุนที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นน้ำส้มเกลี้ยงนะคะสดๆเลยด้วยคือเติมน้ำตาลนิดเดียวเนาะเพราะว่าเราเพิ่งเก็บกันมาใหม่ๆเนาะมันอาจจะยังอมเปรี้ยวอยู่โอเค
ค่ะ
ลุยเลยแม่ ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจกเลยจ้ะจกเลยจ้ะ
จ้ะ
ขอชิมน้ำส้มเกลี้ยงก่อนเลย น้ำส้มเกลี้ยงนี่คือสดชื่นมากอร่อยมากอร่อยมากน้ำส้มเกลี้ยงนี่คืออร่อยมากเลย ขนุนเวลาที่เขาสุกปุ๊บเขาจะมีความนุ่มๆหนึบๆเนาะ
ค่ะ
นุ่มๆหนึบๆแล้วเจอน้ำปลาร้าเข้าไปนี่คือแบบดีเลยอร่อยมาก พอเวลาเราเอาไปผัดอ่ะมันเหมือนมันมันหอมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินกับผักสดกินกับแคบหมูนี่ก็คือเข้ากันเลยนะคะตำขนุนนี่ก็แจ่มมากทั้งสองเมนูนะคะจริงๆทำง่ายจะยากก็ตรงที่ปอกขนุนอ่อนเท่านั้นเองเนาะที่มัน
มันเป็นยาง
เป็นยาง
ยางมันจะเยอะนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมอันนี้กินง่ายเลยก็คือส้มเกลี้ยงนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูของเขานี่ก็คือเยอะมากนะคะลองติดต่อสอบถามมาดูถ้าใครอยากที่จะชิมนะคะก็คือที่บ้านท่าหลวงเนาะหมู่สี่ตำบลเทินบุรี
ค่ะ
อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะของดีของจังหวัดลำปางเรียกว่ามีให้กินเฉพาะที่นี่แหละเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็ลองติดต่อสอบถามกันมาดูวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่สายรุ้งขอบคุณแม่สุนีแล้วก็แม่แม่ผู้ใหญ่บ้านเรียกว่าหลายๆท่านเลยที่โอ้โหมาทำ
ช่วยกัน
ขนมมาทำส้มตำอะไรกินมะละกอที่เราสอยมานี่ก็เป็นส้มตำทีมงานกินกันไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะและสำหรับผู้ชมนะคะที่มีอาหารจานอร่อยของบ้านตัวเองนะคะอยากจะแนะนำให้โนกับพลูเนี่ยไปตามอำเภอจานนะคะแนะนำเข้ามาได้เลยที่
ค่ะ
Facebook ของตามอำเภอจานนะคะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังทุกตอนแบบเต็มๆตอนได้ผ่านทาง YouTube ค่ะพบกันใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงทาง AMARIN TV HD ช่องสามสิบสี่ในรายการตามอำเภอจานนะคะวันนี้โนและแม่ๆต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่
ค่ะ
นี่เป็นขนมครกที่ทางกลุ่มแม่ๆนะคะเตรียมมาอันนี้ไม่ได้ถ่ายในรายการนะคะแต่ว่าแบบมาทำให้กินถึงขนาดตั้งเตานึกว่าขายจริงๆปกติขายไหมคะ
ขายตลาดขายตลาด
ขายใช่ไหม แม่บอกวันนี้คือปิดร้าน
ปิดร้านมา ร้านมาต้อนรับ ปิดร้าน
ปิดร้าน อืม หวานมัน
Amarin ทีวี
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่อง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ